สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ จะมาขอพรปู่ก่อนกลับบ้านนะคะ มาขอพรปู่ก่อนกลับสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เราก็จะขอพรปู่กลับสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ ขอพรให้ FC ด้วยนะคะ ขอพรให้ FC นะคะ เอาสามตัวเลยเด้อ FC ขอพรให้
มาแล้วครับ มาแล้วครับ อดิศร
FC นะคะ เอาสามตัวเลยเด้อ FC วันนี้ก็มาจุดธูปแล้วนะคะ ก็จะคอยดูสามตัวด้วยนะคะ เพราะว่ายายก็จุดสามตัวให้ด้วยนะคะ FC
ต้องคอยดูด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะคอยดูตอนมันหมดไง
โอ้โหไม่ต้องคอยแล้ว
เดี๋ยวยายจะไปเดินถ่ายรอบพอดีกลับเดินกลับมาก็พอดี8 นาที
มันนานนะยายสมร
ยังไม่ได้เดินไปบอกคุณลุงเลย
บอกคุณลุงแต่เมื่อคืนแล้วยายสมรไม่ยอมบอกเอง
บอกแล้วค่ะ แต่ว่าจะไปอีกนิดนึง
โอ้ เดี๋ยวลุงบอกว่าอ่ะมาบอกรอบสองอยู่
ก็เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรก็จะช่วยค่าเฟรมนิดนึงก็ได้
ครึ่งวัน
เนาะ FC
ยายสมรทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวไม่รอแล้วสายแล้วเดี๋ยวไปถึงบ้านมันจะดึก
เดี๋ยวเดินไป ตรงคุณลุงทำงานก่อนนะคะ FC ยายจะไม่ stop นะคะ ไปดูเพื่อนๆทำงานก่อนกลับนะคะ ขาก็เจ็บ นี่นะคะ อยู่ร้านหลวงปู่นะคะ แม่สวัสดีค่ะ เพิ่งแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า
เดี๋ยวสมรต้องทำงานก่อนนะ